โอ้ยบ้านนี้แม่น้ำมนต์เพิ่นนั่งเฝ้าเห็ดท่าพี่น้องเอ้ยเฉพาะเอิ้นจั่งใดเพิ่นก็บ่ไปหา
บ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ด
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งในกระตาเพิ่นลอยเก็บครับพี่น้องพุ่น
ลอยเก็บเอิ้นบ่หาบ่ขานพี่น้องเอ้ย
เออ
คนก็หลายบัดนี้
เอาพาพี่น้องเก็บจุ่มนี่ก็แล้วกันครับ
มามาเอาเลย
แดงขาลายครับพี่น้องโอ
แม่น้ค่ะ
ย เบิ่งดอกนี่ป๊าด
อือฮึ
อวบอ้วนสมบูรณ์แฮงครับโอ้ยบานนี้พี่น้องพู้น
โอ้
แดงขาลาย
งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งดอกนั้นในเงาไม้ครับพี่น้องครับโอ้ยสะอ่อนแฮงครับผม
โอ้ย
พุ่นน่ะขึ้นเกือบบ่ขึ้น
โอ้ย
โอ้ยมาคักแท้เนาะสองดอกนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับมื้อนี้มาพ้อกันแต่เช้าแต่เดึกเด้อครับพี่น้องพิกัดใดเฮามื้อนี้
ภูสองตาดค่ะพี่น้อง
ขึ้นหลังภูอีกแล้วครับพี่น้องภูสองตาดบ้านสังหอมครับผม
แม่นค่ะ
แต่ว่าตอนขึ้นมาข้างล่างก็รถหลายๆเนาะ
แม่นเขาเอาลงไปเป็นกระตาแล้วพี่น้องสวน
เพิ่นหิ้วลงไปกับตาบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง
<laughs> สวนกันกับเขาว่าไงหั่น
เห็นเห็นเพิ่นเต็มกระตาใจแป้วเบิดครับพี่น้อง
จักสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็ครึมๆเด้อครับผมเดี๋ยวไปลุยกันครับพี่น้องว่าสิหมานส่ำใดครับมื้อนี้
มื้อนี้วันที่สิบสี่พฤษภาหกแปดพี่น้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวลงบอกมือบอกเว้นอีก <laughs>
ไปครับพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับ
ไปค่ะ
ไปลุยกันเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าเด้อครับพี่น้องแต่บรรยากาศเทิงหลังภูนี่มืดครับผมคือฝนสิตกนี่ครับต้องได้ใช้ไฟครับพี่น้องครับมืดแฮงครับผมพอเฮ็ดหยังบาดนี้แม่น้ำมนต์เพิ่ง
แดงขาลายพี่น้อง
เพิ่งแดงขาลายออกใหม่ครับพี่น้องอู้ยตัวนี้คือน้อยแท้
บ่เอาดอกเอา
ตัวนี้เอาได้อยู่
อืมมันออกใหม่เด้อพี่น้องนี่
แม่นครับนี่อีกครับผมอุ้ยขาเพิ่นตัวนี้น่าสิสามดอกครับพี่น้องแต่ว่าดอกข้างในนั้นเกือบหักเนาะอีกครับยังบ่เบิดเด้อครับพี่น้องข้างหลังผมนี่ยังมีอีกกอหนึ่งครับพี่น้องครับนี่กอหนึ่งอีหลีครับพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ดอกพี่น้อง
ห้าดอกกับดอกน้อยๆน่าสิติดขึ้นมานำนั่นแหละนั่นขึ้นมานำอีหลี
แม่นค่ะ มันมันเลี้ยงบ่ได้พี่น้อง
แม่นครับมันติดกันครับพี่น้องมันต้องขึ้นมานำ กำลังงามครับผม
ไปลองหาอีกบ่
ไปครับพี่น้องลุยครับผม ก็เห็ดเผิงหวายครับพี่น้อง หรือว่าขมขาลายนี่แหละครับ ดอกตุ้มๆงามๆครับผม แต่ว่าหมู่เพิ่นอยู่ไสเนาะบาด เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนครับ เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง ตุ่มงามๆครับ มีอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับผม ดอกนี้ก็ถือว่ายังตูมอยู่เด้อครับพี่น้องครับ มีสองดอกครับ บ่มีหมู่บาด แผนเอิดเติดครับพี่น้องน่าสิบ่มีหมู่ครับผม กำลังสิย่างหนีครับพี่น้องอยู่ข้างกระตาครับ นึกว่าบ่มีหมู่เพิ่น ดอกแรกเอาอยู่นี่ครับพี่น้อง ข้างๆกันแต่ว่าบ่เห็นเด้อครับพี่น้องต้องเคลียร์ใบตองเบิ่งครับ โอ้ยเพิ่งแดงขาลายครับพี่น้อง ปาด อวบๆงามๆออกใหม่ครับพี่น้องครับ แม่น้ำมนต์เพิ่นไปหาอีกคมหนึ่งครับผม พูนเพิ่นอยู่ฝั่งทางนั้นครับ ฝั่งผุนครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นกันครับ โอ้ยบ้านนี้แม่น้ำมนต์เพิ่นนั่งเฝ้าเห็ดท่าพี่น้องเอ้ยเฉพาะเอิ้นจั่งใดเพิ่นก็บ่ไปหา
บ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ด
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งในกระตาเพิ่นลอยเก็บครับพี่น้องพุ่น
ลอยเก็บเอิ้นบ่หาบ่ขานพี่น้องเอ้ย
เออ
คนก็หลายบัดนี้
เอาพาพี่น้องเก็บจุ่มนี่ก็แล้วกันครับ
มามาเอาเลย
แดงขาลายครับพี่น้องโอ
แม่น้ค่ะ
ย เบิ่งดอกนี่ปาด
อือฮึ
อวบอ้วนสมบูรณ์แฮงครับ
เดี๋ยวเขาเว้าหน่อยหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้นะ ย่างไกลไกลพี่น้องกำลังได้เก็บเห็ด พลา
ฮ้าย
ยังเหลือให้เก็บ
บาดหมานบาดบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
เฮามาหามันจั่งซี้แหละ คันไปซื้อเอาจั่งไคแหน่
บัดเว้าความแม่นมันอีกแล้วพี่น้อง
<laughs> เว้าเอาความแม่นโลดล่ะ มื้อหมานมื้อบ่หมานเป็นซั้นล่ะครับพี่น้อง มื้อบ่ได้ก็เมือซื่อซื่อก็มีคือกันครับ
แม่นค่ะ
อันมื้อใดเมือซื่อซื่อนั่น <laughs> ฮอดบ่อยากเว้านำผู้นำคน <laughs> เมื่อยครับพี่น้อง เอ้า เป็นจั่งหมานหมานอยู่เด้อมื้อนี้
นี่ทางนี้อีกสองดอกสามดอก
พู้นฝั่งพู้นก็มีครับพี่น้อง เอาลุยเลย อยากหายากแหน่อยู่ครับ เพิ่นยังอยู่ใต้ใบตองอยู่ครับผม
แม่นค่ะเพิ่นบ่โผล่ใบตองเด้อพี่น้อง
เฮ็ดหยังตัวเฮ็ดถ่านบ่
เห็ดถ่าน
เอามา
อยู่
กระต่าข้อยใหญ่คือหยังนี่
อยู่กับเห็ดถ่าน <laughs>
นั่น งามๆครับ อุ้ยดอกนี่ผู้ใดมาเคลียร์ไว้ครับพี่น้องหงายท้องปางงาง นั่น ดอกบักงามเลยครับผม โอ้หมู่เพิ่นอยู่ไสเนาะบาด อันมือเป็นสีนี่ แม่งแข้งเหี่ยวใส่ครับพี่น้อง เปลี่ยนสีเลยมือผม เอาดอกงามๆครับผม ตูมนี่อยู่แปลนๆเด้อครับพี่น้อง อุ้ย ขาวอวบอีกแล้วครับ ดอกนี้อยู่ในทางยางเด้อครับพี่น้อง ถ้าแขกเพิ่นก็ย่างผ่านไปผ่านมาใครอยู่บ่เหยียบเอาครับ เอาแม่น้ำมนต์เก็บเอาเลย
เห็ดเฮามันก็เป็นเห็ดเฮาอันยังคำเนาะ
โอ้นั่น หมากอีหยังล่ะหล่นดังปุก
เกือบมันบ่ถึกหัว
ถือหัวนี่มีถึงขั้นนอกเด้อ สงสัยหมากยางหล่นครับพี่น้อง เอาหาเบิ่งอีกผู้ใดตาดี โอ้ยเบิ่งเห็ดบดดินครับพี่น้อง พูนครับ อันนี้ดอกน้อยเพิ่นครับ นี่ครับพี่น้องครับ มีแต่หล่นจังซี่เด้อครับพี่น้อง หล่นยังตุ่มๆอยู่ครับผม โอ้ยเบิ่งเห็ดบดดินจุ่มนี่พี่น้อง
ว้า ขาก็ยาวพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ท่านเฒ่าเด้อพี่น้อง
นี่อีกนั่นอีกดอกนึง
นะ
นี่อีก
ใช่ นะ คือตาดี
สีคือใบตองนี่ครับพี่น้อง
ใบตองก็เปียกซะบ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs> แนมยากครับผม
ทำใดทำหนึ่งก็สิเห็น
โอ้ยบานนี้พี่น้อง โอ้
โอ้ย
แดงขาลาย
งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งดอกนั้นในเงาไม้ครับพี่น้องครับ โอ้ย สะอ่อนแห้งครับผม โอ้ยพุ่นน่ะเป็นเกือบบ่ขึ้น
โอ้ย
โอ้ย มาคักแท้เนาะสองดอกนี่ ยังบ่เบิดแม่นบ่
ยังยังมาทางนี้
ไปทางนั้นครับพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่งครับ
เป็นพ่อเด้อเขาเขี่ยพี่น้องเอ้ย เห็นหอยเขาเขี่ย
มันยังบ่พ้นใบตองดีเด้อครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
เห็นแต่เขาเจ้าเคลียร์ก็เลยเคลียร์เบิ่ง ตอนนี้ก็เลาะหาทางลงแล้วเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิสรุปเห็ดให้เบิ่งกันแล้วกันครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาฮอดทางลงจากภูสองตาดแล้วเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับว่ามื้อนี้ผมกับแม่น้ำมนต์หมานส่ำใดครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่นางเอกของมื้อนี้ครับพี่น้อง
ผึ้งแดงขาลาย
ผึ้งแดงขาลายสีสดๆเลยครับผม
บ่ทันบานเด้อพี่น้อง
เมียนครับดอกรุ่นนี้รุ่นหายากครับผม
รุ่นกำลังออก
<laughs> กระตาหน่อยเพิ่นมีแต่เห็ดคัดครับพี่น้อง ส่วนกระตาใหญ่พ่อน้ำมนต์นี่
เห็ดบาน
เห็ดบานเห็ดร่วมครับพี่น้อง หลายหลายชนิดเด้อครับเห็ดกระตาใหญ่นี่มีหลายอย่างครับผม เห็ดเผิงเห็ดขาวดินเห็ดบดดินร่วมกันอยู่นี่ครับ เกือบเครื่องตาคือกันครับพี่น้อง ความสุขของคนหาเห็ดบ่จำเป็นต้องเต็มตาล้นตาครับพี่น้องแค่เฮาได้มากอะ มีความสุข ม่วนซื่นโฮแซวครับพี่น้องได้มาเลาะเล่นน้ำปลาน้ำดง ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องครับ ครับบ้านนี้ก็สิได้พากันโง่โค้งกลับลงเมื่อบ้านแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เกือบสิเที่ยงแล้วครับผม จังใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแรงสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ